บ้าน
มันบานคนได้อยู่หันน่ะเมื่อคนลาบักใหญ่แล้วอยู่หันน่ะ
อีพี่อีตีนมึงยืนเห็นอย่างไรป้าเขาหูน่ะลูก
บ่แม่นขึ้นลูกออกมาเลย
ยังกระซามเอาติดไปแล้วโหลด
เอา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 ไปวางเลยเอาไปวางเอาไปเลี้ยงกันเลยสามเดือนน่ะเดี๋ยวค่อยไป
อ่า ติดเลยติดให้เลยบอลบอลเวฟเอามาเลยพวกนี้เป็นมาม่า บอลเวฟยูริเป็นไม้กวาด
ฮะ
เนี่ยบ้านหัก
ไม่กวาดแล้วท่านอ่ะ
แม่นจ้าไม้กวาดลอยดาว
เอามาดีเถอะปาด
ข้าวยูริแล้วก็มี
ปาดไฮโซมาก
แล้วก็อาหารแห้งทะเลของน้อง
ไม้กวาดร้อยด้ามเลยเหรอ
ไม้กวาดลอยดาวกวาดโคตรมีประโยชน์เลย
ปาดเบิร์ต เบิร์ตหาที่แหลกไม้กวาดนั่น
นี่ไม่ไม่กวาดมีประโยชน์ที่ลีนะ เอา สิบ่ได้เอารถปิกอัพมาบ่
บอกเป็นมันมันศาสตร์มองเดียวแม่ว่าเป็นแม่
มันที่หาสิบ่ได้เอารถปิกอัพมาบ่ขนของอย่างเดียวเนี่ย เอาเลย
อันนี้อำนวยความสะดวกให้ เอฟ ซี สุดๆแล้วเนี่ยเพราะจะได้ไม่ต้องเดินไกล
หวาย แบรนด์มาลงท่านสินี่เด้อเศร้าเต้นเบิร์ดหลายหมื่น
เต็นสองหมื่นค่ะ
หลังละพัน
ค่ะ แล้วก็โต๊ะขาวอีกอ่าสี่พันห้าค่ะ แล้วก็เซ็ตโต๊ะเก้าอี้อีกหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
สู้
เฉพาะ
เขาเขาบริติดไฟเพราะว่ามันเขาไม่ยังมาขึ้นเนาะ
เฉพาะเต้นโต๊ะนี่ทั้งหมดสามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
ผ่านแล้วพี่ต้องซื้อบัตรหลายๆเด้อ ปักหมุดให้แล้วจ้า
สามค่ะแสนหนึ่งแสนสามหมื่นบาทค่ะ
ปักหมุดงานให้แล้วนะจ๊ะ จับไป
ติดดีๆนะ
อะไรล่ะ
คนหนึ่งของไปไกล มึงติดมึงติดได้แล้ว ติดดีๆนะติดดีๆ
น้ำเสียงคนละอย่างกัน
ใช่ ก็จะมาวางสิ ที่จะเห็นที่กันแต่ว่าอยู่ด้วยกันไปหมด ไปอยู่ด้วยกันก็ดีเหมือนกันแหละไม่ใช่ประเด็นยาก
บ่มันสิหอยพุ่นอยู่มัน
จะได้สวยงามเนาะ
บ่อันมืออื่นกับเพื่อน เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี ได้
เออเออ
ค่ะมันเหลือฟังกับ เอฟ ซี เพราะว่าน้ำมันจูมันจูแล้วเอาเก้าอี้เข้าไปให้เขานั่งกันเลย กี่เอาไปกินแม่บัดนี้ ถามได้ว่าขันบ่บ่มีหมองให้คนนั่งกินแต่เขาจะกินอยู่ใส่
มีแล้วก็หนึ่งร้อย
ก็ก็ฝั่งนี้ไงถ้าถ้ามันว่างจริงก็ฝั่งนั้นก็กินได้
หนึ่งร้อยตัวเวเวทีหมอลำอยู่ทางไหนอะ
นี่ดิต้นหนาเขาเลยอยู่ตรงกลางเลยเขาเป็นอยู่เป็น
อ๋อ อ๋อ จ้ะ
สมุยไหม
อืมอืมอืม อ๋อแบบสมุยเนาะโอ้ฟิวสมุยเนาะ
ไฟดับแล้วจ้าไฟดับแล้ว
น้องบอกเพื่อนหน่อยว่าวันที่ห้าเราจะเปิดตัวนักร้องใหม่
บอกไปแล้วบอกเห็นวินหรอคะ บอกวินแล้วเขารุ่นเขารุ่นอยู่
ให้ทุกคนซื้อตั๋ว
ไฟดับแล้วจ้าไฟดับแล้วไม่มีไฟแล้ว
ไม่เราจะเปิดตัวในกลุ่มปิดใช่ไหมไม่ใช่กลุ่มเปิดใช่ไหม
ไลฟ์ปิดเท่านั้น โปรเจกต์ลอย
เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวอันนี้ไปไว้ฝั่งนู้น ถ้าบอสลงไรเดี๋ยวจะถาม
จริงจังเนี่ยมาให้
ดับหมดแล้วแมันบอ
แล้วพุทธักจอดตรงไหนเนี่ยพุทธัก
ดับหมดแล้วแมันบอ
พูดทักกันนุ่นเด้
จูดอีกทีล่ะ จูดอีก จะได้จอย <laughs>
บอกว่าบ่ไม่น่าเห็นบอกจูดีทำแม่จักของหนึงน่ะ
รถรถรถเดี๋ยววัด รถอีกหาขั้นใช้ไปใส่ซุ่มรถเอาเอารถไป
มันมันเป็นหยังหันมันเป็นหยังดอกหันเดี๋ยวเบิ่ง
ซุ่มหาอันที่แยกไว้น่ะ
เอาไปเบิ้งไปรถ
ตันพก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 
แล้วมั้ง
พูดทักน่ะมันจอดตรงไหนก็ได้เพราะว่าเพื่อนมี
ตายละบาน
ป้ามันงานอย่างนี่มันมันเวอร์อยู่ได้แม่แต่เขามาอยู่บาง ตะกี้เขากับประมาณนี้ได้แม่เขามาอยู่
แต่ว่าขึ้นบ้านใหม่จะเวอร์กว่านี้ค่ะ
บอเอฟซีเขาตะกี้เขากับว่าเอฟซีเขาหลายอยู่เด้ซุมือนี่แห้งคากบันนี้พุทธล่ะ
ขึ้นบ้านไม่สิ
ป้า ด
ต่างมาละแม่มันว่าเต็ม
นวลข้างล่างฉัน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 ท่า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 ไปแล้วท่าท่าไม่ได้ข้างหน้านั้น
จะซื้อเพิ่ม
บอเซากว่า ก็จะบอกมาข้างล่างเป็นเต้นสุ่มลงท่าแบบว่าเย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 ่าไปเสร็จเลย
คือเบาๆไงเนี่ย
แต่
เศร้า
ฤดูนี้เด็กฤดูเฮ็ดหน้าเพราะใดเดี๋ยวนี้
ฤดูหนาว
อุ้ยแต่บ้านคือจะซื้อ
ไม่ใช่ ก็บอกบอสโน้ตเห็นบอกจะซื้อเออซื้อไว้หน่อยเดี๋ยววันที่
บอยมาฟังนี่ฉันฉันหนีแล้วฉันซื้อแล้วฟังนี่ฉันโทษแล้วมันนี่แต่ว่าฟังนี่เศร้า
แต่ หาดที่ยุ่ใส่นี่
อันเดีย
ดูภาพไม่ออกเลย
นี่ไงค่ะยาวหันหน้าอย่างนี้เลย
เขาจะหาดเง่าเนาะ
ยาวมาหันมาสีเลยนี่ต้นไม้ยาวๆเห็นมันเลี้ยวไป
วางแว่ไส้
เวสเวสา
เมื่อยน้ำ คนเผาหญ้า
ฉันอยู่ปีกใส่ดิ
เป็นไงบ้านี่ผมมีอย่างผมมีอย่างต้องเรียน เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ถ้าอยู่คนเดียวน่ะบึ้มเลยนั่นน่ะ
ไปเอา
มันบ่มีหยังในบอกกันนั่นบอกเว้นจุวนาเขียว
ไอ้ บอส
จุดไฟใส่หญ้าแห้งแหมมันจะ
ไปนึกถึงไอ้ผู้เฒ่า
เป็น
ให้ผู้ใด
เพิ่นเล่าให้
บ้าบ่
คิดเอา
ฟังไอ้เพ่นผักกับไอ้แอดมินติกเพิ่นไอ้แม่งมีอยู่เถียงอันเนี้ยเห็นว่าไอ้มุ้งหยาค่าเนี่ยเพิ่นก็ไปจุดบานนี่ไม่บ่เถียง
อ้าว
เพิ่นเด็กไรแม่งมี
แจ่วฮ้องคุณนายพลังเป้าปลาทูแบม แบมแบม บ้านฮักน้องรีโอ พี่จอย เอส ซี บี ยังยังอยู่บ่เนี่ย
ใช่อันนี้เป็นรถค่ะ
ของนุ่มจะว่านั่นจ้อยหมด
อันนี้เป็นรถ
แลนจะว่าไขมันกับพืช
อันนี้พริกกันเป็นน้ำส้ม
อ๋ออันนี้คือบ้านออกมาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นครูชินจังเอาไว้ใกล้ๆกัน
ดีทำไมบอกเป็นมึงอ่ะ
เพนุมาไม่มีอะไรหรอกบอกเบนหนาเขียวหรอ เบนบอกเบนเตรียมติดคุกแล้ว
บ่เด้
รถบอสจะจอดด้านนานนี่บอก
ท่านท่านที่บอกว่าตื่นเต้นนะบอกบอกเบียนนั่นสิเป็นลม <laughs> ก็เลยว่าไม่เป็นไร
ไม่รถบอสจะไปจอดที่ไหนรถ
เนาะ
รถบอสหาขั้นเนี่ยจะไปจอดใส่รถนี่ยังหาขั้น
พูดทักกับแหม่พูดทัก
พูดทักพูละพูดนะ
พูดทัก
หน้าห้องน้ำก็ได้ครับ
หันหนามา
ตรงไหนก็ได้เพราะเป็น
ไม่ พูดทักก็เรียงหันหน้าอย่างนี้เลย
ใช่
เรียงปิดปิดตัวยูไหม
พุทธะต้องอยู่อยู่ใกล้ปลั๊กไฟที่สุดเพราะเขาต้องเสียบปลั๊กด้วย
ใช่พูดทักอยู่ตรงไหนก็ได้
อ๋อมันยังสาดออกสาดออกเลย
ใครเบิ่งดูหนาบางคนหน้ามัน ปาด
บัวมันล่ามเร็วลงผมยานเหมือนกัน
<laughs> บ่
แล้วบ้านเขาอยู่นี่แหม่ร้านนี้แหม่
โรงงานหัวเวผมคือว่ายานข้างหลังมันเป็นข้องเบิร์ดอ้อมอยู่หันนั่น
เบิกถังแข็งเด้อบอกเอฟซี
กระซัง คว้างกระซังแต่ว่าหนาก็เป็นเขียว
เราจะเอาน้ำแข็งไว้ให้เต็มหมดครบทุกถัง
ปาดเบิ้งใจเลยนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นรถ ไหนอันนี้พูดทักบอกอ๋อ
แม่น อันนี้ก็
มีลงท่านเบียร์บ่จ้าคนว่า
นี่ถ้าอยาก
อ๋อ
แล้วแต่ เอฟ ซี จะกรุณาค่ะ
แล้วแต่
ผู้ใดมีเบียร์สด
โอนมากก็ได้
บอแมนเอามาลงก็ได้
เอามาขายไง
หาเป็นโรคพูละแก้วแม่ให้กินพูละแก้ว
เบอร์มาค่ะ เอามาโปรโมทแหม
บ่เก่งบอก
ใช่
สปอนเซอร์จากลี่จาก
เก้า
ร้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทู
ตาพะทู
แจ่วฮอนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ปาเต้นขนาดเต้นเต้นละสามเจ้าเนี่ยยังยังบ่พอเลยพี่น้องอีกฟังผุนมาน้ำปิ่นนั่นเนี่ย
เจ้าหอนตุ๊ก
อันบอสให้อันนั้นให้นาตี้จับไอ้โทรศัพท์ก่อน
มือกัน
แล้วรายชื่อที่ยังไม่เป็นก็มีอีกฝั่งนู้นก็ต้องพบกันพอดี
แป๊บนึงแม่แม่ถามอันนี้ก่อนแป๊บนึง แป๊บเดียว
ว่า ไปไปขึ้นไป
เออไปไป
เดี๋ยวเราจะได้
ไปไกลๆจังเลย
โอ้ โอ้แสบตาฉันนู่นไปหุ่น
ยังไฟให้กันเดี๋ยวเป็นสีว่าเห็นผู้เฒ่า
ไม่เป็นไรนะตี้
เหงื่อออกอยู่บ่
นะตี้
อากาศคือหนาวคือเหงื่อออก
หืม
ถ่ายเยอะๆสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยเข้ากล้องถ่ายบ่อยๆได้เลยไม่เป็นไร
เก่าเวิร์ดโต
บ่บ่ใครออกซื้อเลยพ่อใหญ่เบา
ช่วงนี้ช่วงนี้เงียบๆอ่า
ขอบ
เจ้าไปใส่มา
ฝากไอ้
ปิดกัน
ไอ้เพจเพจเพจถือฟีดกันนะครับฝากเข้าไปติดตามอ่าบ่าวนนาแฟนเพจในเด้อครับ
โอ้ยขี่ม้าบ่เนี่ยสูง
ฝากก็ดีดิ
โอ้ย บ้านฮักน้องลีโอ
ไปยังจะต้องปีนน้ำมาเขาอยากรู้กันวะ
กับพี่จอยอ๋อ
บอดี้มันต้องได้ช่วงนี้
ถ้าเป็นบอสเด้
ที่
อืม
เออ
ใส่บุกให้ลองเห็นมันรู้เขาจะได้ช่วงเขาจะบอก
อ่ะบอสบ่ต้องบ่ต้องขึ้นอ่ะให้
อ่ะ
โอ้ยมันกับความสูงกับคนละอย่างกันเนาะ
บอสยิงกันนะ อ่ะ
โอ้ยสงสารเบาหน้าแม่ต้องปีนเก้าอี้แม่กัน
เอออ่ะลองบอสเบิ่งกันนะ
เออ
ต้องได้งอยอะไรอย่าง
อ่ะให้ตั้งไหน
มันต้องได้งอยอยู่เหมือนเดิม
นี้
บอบอเราลองเบิ่งว่าเราจะได้ว่าฮะ
บอ พี่เห็นบอด บอดแล้วบุรีคนขาสั่นคือข่อยกับพยาเบา
อ่ะเอาดิ บอกพ่อสองเต้นแล้วปวดแขน
โอแมน พ่อก็ได้อยู่แต่ว่าพ่อก็
แต่ว่ามึงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเก้าอี้ไงเข้าใจ
บอกเป็นหยัง
เออคนนี้ตนเออ
บ่เออ
มันก็ยืดปวดแขน
นี่
ปวดคออีก
ไว้
โอ้ยออก
เออ
ปีนเก้าอี้เร็วกว่าอยู่เด้กว่าเขา
อ่าร้านไหนร้านร้านไหนคือเป็นเกียรติให้บอส
เร่งสอดไหม
เอียงบ่ได้สู้
นี่เอง
เอียงบ่นี่
ขนมเปี๊ยะ
ไม่ไม่ไม่เอียงสวยสวย
อาเล้ง
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ขนมเปี๊ยะอาเล้งอุดรโอ้ย
เออเออ
ข้อละปวดข้อแล้วล่ะไม่อยู่อ่ะเอา
ว่าเอียงดอก
เบิ่งที่ไทย
เอาลงมาเอา
โอ้ยพี่กันนะคะอันนี้น้ำส้ม
มันสิเร็วกว่าบ่
ขึ้นเก้าอี้ซะจ้ะ
บอสให้เองพี่กันเห็นไหมเนี่ยเขาจะได้
น้ำส้มที่เอามาวันนี้
เออ
ภูมิใจ
อันนี้พี่กันบ้านนาสายเลาะ
คนบ้านนาสายล้อเห็นแล้วเอาคลิปไปลงดีอยู่เด้
เมื่อกี้ไงที่เอาน้ำส้มมาให้เราเมื่อกี้น่ะ
อ๋อนั่นบ่ถูกับเบาๆเนาะ
ใช่ค่ะ เอากะว่ายุดอันเด
อันอันอันนี้อันนี้ยิ่งต้องติดใหญ่เลยตรงนี้
บอกว่าจักผู้ใด
โอ้
อันนี้ยิ่งต้องติดใหญ่
จังสังก็ได้ขอบคุณ
ซิงเกอร์
เลยเลย
ระดับโลกนะคะนี่
ซิงเกอร์อันนี้
ไม่ไม่ไม่ซิงเกิลให้ไปอยู่สุดท้าย
ยัง
ไม่ไม่ไอ
ยัง
ให้อยู่เต็นท์เดียว
โชว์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 อันนี้สีแก้ม
ยังไม่รู้อันไหน
มันมีอะไรบ้างอ่ะ
ซีแกมแฟมิลี่
แต่ใช่ไหมของเยอะบอก
นั่นแหละอาจจะของเยอะก็ได้เราให้เกียรติเพื่อนไง เอามานี่หน่อยลูก
อย่างพุ่นเหงาไปอย่างดิ
นี่แม่เงาไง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 
บอบอเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอีกอันหนึ่งอยู่
มันไก่หด
เหลือครูชินจังอีกอันหนึ่งอยู่
ให้อยู่สี่แกมพอดี
ก็เรียกชื่อเหรอ
จ้าจ้า
นี่ค่ะมาสิ
แต่มันย้อน
อ๋อของซิงเกอร์
มันตัดมาเรื่อยๆเลย
จะจะเป็น Slurpee บิงซูบอส
บางหนาคนนิดนึง
ใช่ Slurpee
Slurpee บิงซูและไอศครีม
ไม่ใช่เหรอ
อันไหนอ่ะ
อยู่นี่
นี่รถ
ซิงเกอร์นั่นแหละ
เป็นเกียรติ
หลายอย่างมีทั้ง
แกแกสามอย่าง
มีทั้งบิงซูแล้วก็มีทั้ง
เป็นเกียรติเป็นสี
ไอศครีมมีสามอย่างไง
ผู้สนับสนุน
ลงมาอีกแน่
โรงทาน
รู้อีกไหมนิดนึง
เดี๋ยวปัญหาจังหวะอยู่
ผู้ใดคือสลัด
หมดแล้วจ้าหมดแล้ว
เอาลูกเบิร์ดใช่ล่ะ นี่เราไปถึงบอกว่าเนี่ยมาแรงมันมีไฟบ่เดี๋ยวมาให้อยู่ห้องคน
อะไร
หมายถึงหลอดนึงตรงกลางก็ได้
หมายถึงว่าอะไร
อันนี้มันกลางวัน
น้ำเต็ม
บอยมาขึ้น
กลางคืนบ่มีแหม
คนบ่ยูนบ่
เอาที่นี่แกหอดใบสามมึงสิแกบ่ย่ำมาแรง
หมอลำจบไปสามแล้ว
กูได้ยังขึ้นไปอยู่หุ่น
ไฟประดับงานก็ไม่ติดเพราะเดี๋ยวคนมันจะเขาจะเหี่ยวมีงานกลางคืนเขาจะเข้ามาเยอะ
ใช่
ไอไฟอะไรไม่ได้ติด
เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานกลางคืนเราทำกลางวัน
ถ้าติดแต่บอกเลยเข้ามาเพียบ
เอา
แม่แซม
โอ้ย
ยางแบนลูก
โอ้ย
กลับไปหาน้องเกียร์บอก
บอกเราคือเอารถเพิ่มเลยอ่ะ
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดเดบู
หรือเอ่ออันเคยอยู่มีไป
เด็กๆพรุ่งนี้บ่ายสองแล้วลูก
สามารถติดได้อันนี้เราก็จะ
กินเกินแล้วจ้า
อันมาเดียวกับ
อุ้ย
รอโต๊ะ
ตรงเปียะสามสอง
อันเนี้ย
ศาสตร์ดิ
ข้างล่างหลานแล้วเข้าไปสองแล้ว
แต่ว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
แต่ว่าเขาตรง
ไม่ตอนเย็นก่อนกลับพรุ่งนี้ดีกว่า
พัดลมเราจะเอาไว้
พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ให้คนละสองร้อยใครทำความสะอาดห้องน้ำโอเคจบ
เอามาพันหนึ่งโหลดหาห้องรับผู้เดียว
เมาเมา
เออไปไปเห็นเลย
เมเพนซื้อคิวสันติ
สู้เหตุจะคนก็แล้วแต่คนเดียวกูจ่ายให้
เมาเป็นเป็นคนหรือว่าเมาเป็นแรง
เมาเป็น
บักเผาดิ
บาทแล้วแต่มึงสิเฮ็ดกับไผไปเลย
มันดีได้ไหม
แล้วก็เฮ็ดให้มันสะอาดพร้อม
แค่วยาใหม่ดิหนาเคี้ยวแล้วสวดเต้นเพิ่นใหม่
ใหม่ปะคะเจ้าเพิ่งสามสี่
เฮ็ดจนหนาเลี้ยงเดียว
บึ้ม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 
ไผบอกใช้ลายไปนั่น
ผมมันล่ามเนี่ยเจ้าก็ใจบ่มีแต่หมามุยแหงไหมย่าย่าไปปลูกเขาก่อนปะไปปลูกข้าวก่อนเดี๋ยวลืม
มาก่อนได้ถ้าอยากมานะ
พี่จอนมาจอนจอน
นี่มาด้วยนะ คนไหนอยู่แผนกปริ้นลายปริ้นอ่ะผู้ใดปริ้นเป็นอ่ะ
นี่ดิเครื่องปิ้นกันนะติดเส้นทาง
เออนั่นแหละ
ปิ้นแล้วก็นุ่มนั้น
ป้าพระจันทร์คือชัดแท้
บอดบาซื้อแล้วนะเนี่ย
อ่ะ
เจ๊ข้าวสาร
ข้าวสารทันเดอร์
ลืมซื้อ
มองข้าวสารคือคือวิสื่อ
นี่
วาง
นี่คนปิ้น
มันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วไง
ไม่ไม่เขาไม่รู้ว่าว่ามันจะเป็นข้าวสารด้วยแหละเขาจะรู้ว่าตรงนี้เป็นข้าวสารเขาจะมาเล่นคือ
หรือข้าวสารนะเอาป้ายใหญ่ๆหรือ
ก็เอานี่ละก็เขียนว่าข้าวสาร
ข้าวสารพยบ
ข้าวสารโตเกียวมิวสิก
อ่ะ
ข้าวสารโตเกียวมิวสิก
เออเออเพิ่มอีกอันเดียว
ขอยกของในเอฟซีซอยกันซื้ออยู่นะ
พิมพ์ไปโตนั่นน่ะนั่นแหละนี่นี่อีกสองซื้อเพราะว่าที่ส่งไปนั่นก็สามสามสี่ชื่อชื่อ
โอเค
เจนนี่ไง
เย็นนี่เย็นตาโฟ
เออ
เออ
บ่ายสองเหรอ
บ่ายสอง
มา
มาทำรายชื่อ
มาครับมา
โอเคนะครับทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
แม่สิกลับบ้านไปขายตั๋ว
ขอนแก่นน่ะเอ้ยชนบทน่ะ
จ้ะ
แอดมินนอนใส่นี่
แอดมินไม่ให้นอนโรงแรมเก้าเก้าคืนละสี่ร้อยห้าสิบบาท
<laughs> เออ
เออ โอ้ยไม่ได้เป็นตาย่านเลยไม่ได้ต้องไปเด้อโอ้ยคือย่านไม่ได้ย่านก็ผี
ทีนี้ว่าเกี่ยวขยะเด้อเนี่ยขยะยังน้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้มน้ำส้มไปกินแน่มันสิ เน่าทิม
โอ้ยกลับบ้านดีกว่า
มาหยิบเพื่อที่เอากินก็มาเอาไปก่อนนี่
เออเพราะพี่น้องยังไม่ไอ้นั่น
ขยะพร้อมเด้อนี่พี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้แกมาเอาของโฟม น้ำส้มใครจะกินอีกลูกถ้าไม่มีใครกินแม่จะเอากลับบ้านเด้อ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้งานคอนเสิร์ตเราเลื่อนเราก็เลยโชคดีได้เตรียมงานพี่น้องเอ้ย แต่ก็บอสเตรียมแต่ว่าศิลปินเขาก็ไปพักผ่อนกลับบ้านปีใหม่เพราะว่า เขาไม่ได้หยุดปีใหม่เขาก็เลยกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่นั่นนี่นู่นด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย